ม่วง mango มะม่วงเป็นไม้ผลเมืองร้อนสามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทย ทั้งนี้เพราะมะม่วงเป็นไม้ผลที่ขึ้นง่ายได้ง่าย เจริญเติบโตเร็ว สามารถขึ้นได้ในดินแทบทุกชนิดตั้งแต่ดินเหนียวจนถึงดินร่วนปนกรวด แต่ที่ที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกคือดินร่วนปนทรายหรือดินที่มีอินทรีย์วัตถุอยู่มาก ไม่เหนียวจนเกินไประบายน้ำได้ดี และมีความเป็นกรดและเป็นด่างของดินค่า pH ประมาณ 5.5 ถึง 7.5 นะครับ ลักษณะทั่วไปนะครับ มะม่วงมีลำต้นตั้งตรง ขนาดของต้นจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ของแต่ละพันธุ์ ลำต้นแข็งแรง มีเปลือกหนา ใบสีเขียวเข้ม จะออกดอกติดผลในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา จะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนมีนาถึงเมษายนในส่วนของภาคกลางนะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับจะออกดอกช่วงเดือนมกราและจะเก็บเกี่ยวด้วยช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนาผลครับมีขนาดตั้งแต่ 50 กรัม ไปจนถึง 2 กิโลกรัม รูปทรงของผลนั้นมีทั้งกลมยาวรี รูปไข่แตกต่างกันไปตามพันธุ์นั้นๆ สามารถให้ผลผลิตต่อเนื่องได้จนถึงอายุ 5 ถึง 10 ถึง 60 ปี ซึ่งนับว่าเป็นพันธุ์พืชยืนต้นที่มีอายุยืนยาวชนิดหนึ่ง พันธุ์มะม่วงแบ่งตามความนิยมผู้บริโภค หรือแบ่งตามการใช้ประโยชน์ของผลสามารถแบ่ง3ประเภท 1 มะม่วงรับประทานผลสุกเมื่อยังดิบหรืออ่อนจะมีรสเปรี้ยว แต่ถ้าแก่จัดและสุกเต็มที่จะมีรสหวาน เช่นมะม่วงอกร่องน้ำดอกไม้แรดทองคำพิมเสนหนังกลางวันเป็นต้น 2 มะม่วงรับประทานผลดิบ กลุ่มนี้จะเป็นได้แก่มะม่วงมัน โดยเมื่อผลยังอ่อนมีรสเปรี้ยว แต่เมื่อแก่จัดจะมีรสหวานมันและหอมน่ารับประทาน เช่นมะม่วงพิมเสนมันเขียวเสวยหนองแซง 3. มะม่วงเพื่ออุตสาหกรรมแปรรูปหรือดองมีผลดิบมีรสเปรี้ยวไม่มากนัก มีเนื้อละเอียดมาก เมื่อแปรรูปหรือดองแล้วเนื้อยังคงแข็งและไม่เละเช่นมะม่วงแก้วเป็นต้น การปฏิบัติดูแลรักษามะม่วง 1. การเตรียมพื้นที่และการเตรียมดิน 2. ขุดหลุมและการปลูกและพันธุ์มะม่วง 3. การให้น้ำ 4. การให้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีสำหรับมะม่วงที่ให้ผลแล้วนะครับ หลังจากการตัดแต่งกิ่งทำความสะอาดโคนต้นใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 16 16 16 บำรุงต้น สูตร 12 24 12 หรือ 8 24 24 เพื่อสร้างตาดอก สูตร 14 14 14 หรือ 16 16 16 เพื่อขยายผล และสูตร 13 3 21 เพื่อพัฒนาคุณภาพผลตามลำดับนะครับ การปลูกนะครับ ผสมวัสดุทั้งหมดพร้อมดินคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วใส่ในหลุมปลูก นะครับคลุมโคนด้วยฟางข้าวหรือหญ้าแห้งรดน้ำครับให้น้ำทุกช่วงนะครับช่วงแรกเวลา7วันแรกจากนั้น 3-4 วันครั้งต่อมา 7-10 วันครั้งตามลำดับใส่ปุ๋ยเคมีหลังปลูกสัก 3-4 เดือนสูตร15 15 15 อัตรา250 กรัมต่อต้นหลังจากนั้นใส่ทุกๆ4 เดือน หลังจากนั้นนะครับปฏิบัติดูแลรักษาและจัดการการออกดอกติดผลนะครับตัดแต่งกิ่งกำจัดวัชพืชทำความสะอาดแปลงการให้น้ำช่วงบำรุงต้นให้น้ำ ประมาณ20 ลิตรนะครับต่อต้นต่อวันนะครับทรงพุ่ม ช่วงทรงพุ่มนะครับช่วงหลังติดผลนะครับต้องการน้ำมากที่สุดนะครับประมาณ 80-100 ลิตรต่อต้นต่อวันนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงต้นนะครับสูตร15 15 15สูตรสร้างตาดอกนะครับ12 24 12หรือ8 24 24สูตรขยายผล16 16 16นะครับและสูตรพัฒนาคุณภาพผลนะครับ13 13 21นะครับและต่อมานะครับต้องมีการป้องกัน กำจัดและควบคุมโรคแมลงนะครับช่วงระยะใบอ่อนระยะออกดอกระยะติดผลและระยะเก็บเกี่ยวของมะม่วงนะครับก็เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับของ ไม้ผลยืนต้นคือมะม่วงนะครับซึ่งสามารถปลูกได้ ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับถ้าจะลงลึกหรือเจาะละเอียดกว่านี้นะครับ ก็ต้องลองปลูกดูนะครับแล้วก็อาจจะมีคลิปหลายๆคลิปแล้วที่หลายๆท่านที่ทำลงไปเจาะในแต่ละเรื่องของมะม่วงนะครับ มะม่วงคือผลไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับสวัสดีครับ